สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ที่ Minecraft นะครับ แต่ไม่ได้เล่น Minecraft วันนี้มาอยู่ไฮไลท์ PvP Minecraft ในHypixel ของต่างประเทศครับ ไม่ใช่ผมเล่นหรอกต่างประเทศ คนอื่นเล่นต่างหากครับ วันนี้เราจะมาดูไฮไลท์กันนั้นไปเลย เอาละเริ่มละ โอเค เรามาดูกัน นี่จะเป็นไฮไลท์แรกแล้วกันนะ โอเค ก็ ค่อนข้างโหดอยู่นะ ของเขาเป็น เอาละเอาจัดละ จัดไปจัดไปสวยๆ แต่ของเขาใช้เป็น 15 PCS นะ โอเค ก็จะประมาณนั้นให้ ไม่ใช่ Pixel เราเป็น Skywars เฉยๆ โอเค ก็ค่อนข้างจะแบบ ชนค่อนโคตรโหดเลย ก็ คือก็ไม่ได้มานั่งนี้มาแบบทำคลิปอย่างนี้เว้ย ก็ ดูเรื่อยๆนะกันนะ ก็เพื่อความบันเทิงกัน ก็ค่อนข้างจะแบบ โอ้ pro player มากเลย โอ้ลุมสองก็ไม่เป็นไรเหรอ แตกไปแล้วนะครับ แตกไปแล้ว3 kill นะครับ ก็อีกโอ้โอ้ โอ้ ว้าว ช็อตเมื่อกี้สุดยอดจริงๆ จังหวะนี้เอาแล้ว แตกเลยครับ โอ้ สุดยอด เอ้ย ทำบั๊ก ไม่ใช่บั๊กหรอกเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับ สาย PVP แล้วกัน แต่สำหรับมือถือคือแบบ คือเล่นยากนะ มันไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบพอจะ หลายปุ่มนะ โอ้ โดนลุมสองก็ชนะผมชอบในการต่อบล็อกว่ะไม่เฟียว ต่อบล็อกเร็ว ก็ค่อนข้าง frame rate ค่อนข้างสูงมากเลย แตกอีกแล้ว แตกแล้วเอ้ย เอ้ย อ๋อ รอด เอ้ย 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 โอ้ รอด สุดยอด สวยครับ โอเค นี่ชอบมันต่อมากเลยแบบมันเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าว อุ้ย เกือบตกนะ เกือบตกนะ โอ้ เอาแบบอย่างนี้เลยหรือ โอ้ ว้าว เฟี้ยว เฟี้ยวดิ โอ้ victory ครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอดไม่นานรอดไม่นานเฮ้ย เฮ้ยรอดเฉยวะ มันเฟี้ยวจังวะคนนี้ อ้าวมันเฟี้ยวเกินไปละ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยรอดเฉย ตกไป นี่ชอบพันตอบบอกว่าเดี๋ยวหัดมือถือเดี๋ยวมือถือหัดเอง แตกไหมไม่แตก นี่คือช็อตแรกก็เป็นไฮไลท์ของคลิปของต่างประเทศนะ เฮ้ยก็ เฟี้ยวเลยแหละ ไม่ใช่เฟี้ยวเทปทู ตกไปน้อง นี่นี่นี่ นี่โอ้โดนลุมก็ยังแบบ ชนะคิดดูคือแบบผมไม่เก่ง PVP นะเอาจริงก็โคตรกาก นี่นี่ นี่ skeleton ก็ไม่กลัวกลัวอะไร victory ครับนี่ นี่มาดีครับโอ้ งานโหดเลย ว้าว ก็มาดูเขาแบบอย่างนี้ใช่ไหมโอเค เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว ไม่ตกนะโอเคโอ้ย background สีม่วงว่ะ background พอดีขึ้นก็สีม่วงนะ ชอบ texture นี่ว่าสวยดี ก็ ค่อนข้างสำหรับมือถือ ก็ เทคเยอะเลยความละเอียดเยอะมันก็แหลกไงต้องความละเอียดนิดหน่อย